แต่ความบริสุทธิ์ของศีลไม่มี แล้วจะทำบุญได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วยได้ยังไง แล้วญาติของพวกเราจะได้บุญได้กุศลยังไง ก็มีแล้วในพระสูตรนี่ การที่จะส่งบุญกุศลถึงญาติหนึ่งต้องทำบุญกับผู้มีศีล สองญาติของเรารับรู้ สามแล้วก็อนุโมทนาไอ้ สองนี่ก็ต้องเจตนาให้ถูกว่าทำบุญให้ใคร สามญาติรับรู้แล้วก็อนุโมทนาบุญ จึงจะสามารถรับบุญรับกุศลได้เมื่อเราทำบุญกับพระที่ไม่มีศีลล่ะ พระก็เป็นเปรตดิบอยู่แล้วแล้วก็จะได้รับบุญได้ยังไงหลวงปู่ก็จะถามทั่วโลกนี่แหละ เนี่ยมันก็ทั่วโลกดินแดนมันก็เป็นอย่างนี้แหละไปไหนก็พอกันไปไหนก็พอกันแล้วจะลงได้ยังไงล่ะ หลักธรรมหลักวินัยมีอยู่เราก็ไม่ได้เชื่อหรืออ้างตำรานะแต่ปฏิบัติไปปฏิบัติไปตั้งแต่เป็นฆราวาสเราเห็นของเราอย่างนั้นนะ เห็นเปรตเห็นอทุรกายเห็นพวกวิญญาณตายเก่าตายใหม่ตกเลยเหเลยล่อนมาขออยู่ขอกินเราจึงปลงธรรมสังเวชตั้งแต่เป็นฆราวาสจึงตัดสินใจออกบรรพชาเนี่ย เห็นเหตุของพระเจ้าพิมพิสารดิ พระเจ้าพิมพิสารก็เป็นพระโสดาบันนี่เป็นพระนะ จึงช่วยญาติได้พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ากับพระสงฆ์สาวก เนี่ย จึงช่วยญาติโกโหติกาได้ด้วยพวกเรานี่จะช่วยได้ยังไงอ่ะ เราก็ไม่รู้เรื่องธรรมะพระก็ไม่รู้เรื่องธรรมะ นี่ส่วนมากนะผู้ดียกไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมนะ แล้วจะสอนกันได้ยังไงอ่ะ มันก็เอาอะไรก็เรียกว่าตาบอดสอนกันตาบอดจูงกัน หูหนวก กับหูหนวกสอนกันแล้วจะรู้เรื่องได้ยังไง นี่ตาบอดด้วยหูหนวกด้วยใจบอดด้วยเห็นมันบอดด้วยทั้งหมดบอดด้วยบอดทั้งภายนอกทั้งภายใน เนี่ยมันก็เลยไม่ได้บุญได้กุศล งั้นวันนี้ก็เลยทำบุญเป็นโมฆะ ศูนย์สิ้นเปล่า ไม่ได้ แต่เจตนาเป็นบุญเป็นกุศล ของผู้ที่ไปทำบุญได้ไม่ได้ พระเป็นเปรต เปรตในเพศของพระเหลือง แต่เราไปทำบุญนั่นเราไม่รู้นี่ เราเจตนาเราเป็นบุญเป็นกุศลด้วยใจตัวนั้นเราก็ห่างได้บุญ นี่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายนะ แต่ว่าบุญกุศลไม่สามารถส่งถึง ญาติของพวกเราได้ เห็นไหมเราเดินเข้าไปในบ้าน สนั่น สงสาร มีแต่หูหนวกตาบอดเนี่ยสงสาร สงสารวิญญาณสงสารพวกเราด้วย มีแต่หูหนวกตาบอดเอาพระก็หูหนวกตาบอดดิจะไม่รู้เรื่องพระสัทธรรมเลย นี่ก็เป็นการบวชมาก็ล่วงโลกก็เป็นเปรตนะเอาต่างคนก็ต่างเป็นเปรตดังที่พูดได้ฟังเมื่อกี้แล้วจะได้อะไรขึ้นมา นี่พุทธเจ้านี่อุบัติขึ้นนี่ เพื่อทำลายสิ่งเลวร้าย กวาดขยะ มูลฝอยหรือว่าสิ่งสกปรกโสโครกทิ้ง ให้สะอาดสะอ้านบนโลกใบนี้ แต่ได้เฉพาะ ไม่ได้ได้หมดทั้งโลก ทั้งกามโลกรูปโลกและอรูปโลก แม้ได้ทั้งกามโลกรูปโลกอรูปโลกทั้งสามโลกแต่ว่าได้เป็นส่วน ไม่ได้หมดทั้งโลกนั้นๆโลกธาตุนั้นๆไง ที่บอกว่าได้เป็นส่วน ส่วนได้ก็ได้ส่วนเสียก็เสียก็ไม่รับสิ่งนั้น นี่วันนี้ถือว่าเป็นวันที่พวกเรานี่